ช่ครับ
อย่างนี้กันนี่เอง
ไหนๆก็ผมก็แนะนำเรื่องของเทคนิคในการขี่ถนน
ฮะ
ยางแห้งกับฝนตกแล้วนะผมแนะนำว่าหลายๆคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยโหฝนตกปุ๊บเนี่ยต้องเอายางที่เปิดหน้ายางมาแล้วเพื่อลงไปวิ่งเพราะมันเปิดหน้ายางแล้วจริงๆไม่ใช่เลย
เอออาๆ อา
ถ้าคุณวิ่งถนนเปียกนะคุณใช้ยางใหม่เลย ดีกว่าเยอะเกาะกว่าเยอะเพราะว่ายางที่ใช้มาแล้วเนี่ยมันเกิดอุณหภูมิมาแล้วยางมันผ่านอุณหภูมิร้อนมาแล้วก็เย็นตัวปุ๊บนะมันทำให้คือโครงสร้างยางอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าคุณใช้ยางใหม่ๆเลยอ่ะยางใหม่ๆลงไปวิ่งเลยจะเกาะกว่า
อืม อ
และอีกปัญหาหนึ่งสมมุติว่าคุณใช้ยางใหม่ๆลงไปวิ่งใน
ืม
track เปียกอะไรปุ๊บน่ะ พอจบจากนั้นปุ๊บคุณจะเอามาใช้ในถนนแห้งมันก็จะอีกรูปแบบนะมันก็จะได้ไม่คุณภาพก็จะ drop ลงไปอีกหน่อยนึง
โอ้โฮ
จริงนี่คือรายละเอียด
นี่แหละครับเป็นเทคนิคดีๆที่เอามาฝากเพื่อนๆกัน
<laughs> คือ ก็เป็นเทคนิคที่แบบมันเขาเรียกเป็นประสบการณ์มากกว่าที่เราเก็บรายละเอียดมาเพราะว่าคือบางคนต้องเข้าใจว่าเฮ้ยต้องเอายางที่มันเปิดหน้ายางมาแล้วเว้ย
อ๋อ ครับ อา
ยางฝนอะลงไปเลย
อืมเมื่อก่อนผมก็เข้าใจอย่างนั้นนะ นี่เป็นความรู้ใหม่ของผมอย่างหนึ่ง
จริงๆเป็นยางใหม่ๆเป็นยางใหม่ๆยางใหม่ๆลงไปวิ่งน่ะดีกว่า
ดีกว่า
แล้วก็ทุกคนเข้าใจว่า เรื่องลมยางแบบยางแห้งลงมาถนนเปียกปุ๊บนะเฮ้ยทุกคน
เออ
มันเป็นความเขาเรียกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นประสบการณ์รุ่นต่อรุ่นมาเฮ้ยลดลมยางเลยนู่นนี่นั่นปุ๊บแบบ
ครับ อา
โอเคใช่คือถ้าคุณลดลมยางแล้วยางมันจะอ่อนลงมันจะทำให้พื้นที่ในการก่อถนนมากขึ้นถูกต้องไหมฮะแต่อะไรที่ยากที่อะไรที่ตามมาคือพอยางมันอ่อนปุ๊บเลี้ยวยาก
อามาขึ้นครับ
ถูกต้องไหมเลี้ยวยากทั้งทีนี้ปุ๊บพอถึงเวลาปุ๊บธรรมดาฝนตกก็เก่งอยู่แล้วจะเลี้ยวก็เก่งไปเจอยางเลี้ยวยากนี่คราวนี้ไปกันใหญ่เลยผมก็เลยแบบเฮ้ยลมยางไม่ต้องคือเอาสภาพนี้เลยเต็มที่คือปรับโช้คให้นิ่มลงแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ เลี้ยวยาก เก่ง <laughs> อ๋อ เหรอ พี่บอลใช้ลมยางเท่าไรขอถามนิดหนึ่ง
ถ้าเป็นไอ้ตัวนี้มันเป็นยาง slick อะผมใช้ลมร้อนอยู่ที่20หน้าหลัง
ครับ
บาร์นะครับ
อาครับ
บาร์เวลาคุยลมยางกับผมคุยเรื่องบาร์แล้วคุย
อาๆๆจะงง <laughs>
PSI ผมก็จะฮะ จะงงโอเคสมัยก่อนผมใช้ PSI ไงแต่พอมาอยู่ที่โรงงานเขาคุยเรื่องบาร์
ครับ เขาจะไปคุยเป็นบาร์
ผมก็ พอเขาบอกแล้วใช้ PSI เท่าไหร่ผมก็ช็อตใน PSI เท่าไหร่ผมไม่เคยใช้
<laughs> นึกเลย
ใช่คราวนี้พอใช้เป็นบาร์มันก็จะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อาๆๆอืม